สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับที่ ME AND PARROTS นะครับวันนี้ก็มาถึงจุดท้ายปีแล้วเราทำคลิปมาไม่ต่ำกว่า 20 กว่าคลิป 30 คลิปมีเวลาว่างก็พยายามที่จะทำให้ทุกท่าน ปีนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีมากๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองทำคลิปแล้วจะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้ตอนนี้มีผู้ติดตามผมอยู่ประมาณสัก 15,000 16,000 ทั้ง Facebook ด้วยก็ประมาณ 16,000 YouTube ก็ประมาณสัก 15,000 กว่าถือว่าเป็นการตอบรับเป็นการได้มิตรภาพที่ดีสำหรับคนรักนกและรักสัตว์นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามการให้กำลังใจผมมาเสมอเจอหน้าก็ทักทายกันตลอดพี่เงินคะหนูชอบพี่เงินมากเลยค่ะหนูชอบพี่เงินมากเลยค่ะ พี่เงินเป็นไอดอลของหนูเลยโหขนาดนั้นเลยวะกูเป็นเน็ตไอดอลเลยวะเราดีใจนะครับผมดีใจที่ให้การตอบรับที่คอยทักทายบางทีไปซื้อกับข้าวไปซื้อนู่นนั่นนี่ใส่เสื้อกีฬาไปกางเกงฟุตบอลไปรองเท้าแตะคีบดาวเทียมไปเอ้ยเจอหน้าพี่เงินสวัสดีค่ะดีใจมากเลยนะครับที่จำได้นะครับไปไหนก็ทักทายกันโดยเฉพาะไปงานนกบินอิสระที่พัทยาได้การตอบรับเป็นอย่างดีได้การต้อนรับเป็นอย่างดีถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่เงินมันหาซื้อไม่ได้การที่เราให้ความรู้เข้าไปได้ความรักกลับมาได้การชื่นชมกลับมาเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นเป็นพลังงานที่จะให้ผมทำงานทำคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปทำให้เราเนี่ยต้องหาความรู้เยอะหาความรู้ที่จริงแล้วมาวิเคราะห์ว่าความรู้ที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเอาไปใช้กับเมืองไทยได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็จะคอยเติมเสริมเพิ่มแต่งให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับปีนี้ถ้ามีอะไรที่ผมพูดแล้วไม่ถูกใจทำอะไรให้ไม่พอใจก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับปีหน้ามีแนวทางยังไงเพื่อนๆอยากให้ต้องการทำคลิปอะไรอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็ inbox มาได้สำหรับคนที่ผมโทรไปหาแล้วก็ได้ให้ความรู้คนเหล่านี้ครับเป็นแรงผลักดันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างดีในการให้ผมขับเคลื่อนที่จะทำคลิปตรงนี้เพราะว่าอะไรโทรไปหาเขาแล้วเขารู้สึกว่าดีใจเสียงตรงนี้ทำให้เราแบบมีความสุขมากๆเพราะว่าน้ำเสียงเขาเนี่ยตื่นเต้นมากที่เราไปให้ความรู้หลายๆอย่างที่ทำให้เป็นกำลังใจเงินหาซื้อไม่ได้ ME AND PARROTS เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเป็นครอบครัวหนึ่งเป็นสังคมสังคมหนึ่งที่ทำให้เรามาเจอกันนะตรงนี้อ่ะวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีของขวัญ1รางวัลนะครับเป็นรางวัลที่ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยชอบมากและต้องเอาให้ลูกเพจเลยหรือว่า FC ของผมนี่ครับของขวัญชิ้นพิเศษแต่ มันเป็นอะไรมา
มาแกะดูกันห่อมาเป็นอย่างดีอันนี้เป็นของขวัญสุดพิเศษผมรู้สึกว่าผมเห็นแล้วผมชอบอะ
ใครทายได้ว่าเป็นอะไร ใครทายได้ว่าเป็นอะไร นะ แต่ มาแล้วดูชิ้นใหญ่มากเลยนะประมาณสัก45 เซนน่ะทายซิเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร นะครับดู มาดูกันครับ ตัวนี้เป็น ดูดิครับ โอ้อย่างเนียนเลยใครอยากได้บ้างมูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะครับเราจะไม่พูดถึงนะตอนนี้เพราะว่าเมียจะได้ยินแล้วมันจะถามว่ามึงไปซื้อมาทำไมแพงขนาดนี้ <laughs> นะครับเห็นแล้วอยากให้จริงๆทุกคน ดูไอ้ยา นี่โอ้โหดูดิครับดูดิหมุนเลยฟึบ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  ฟึบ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  งานเนียนละเอียดปานีตท่านใดได้ไปผมคิดว่าน่าจะชอบเป็น scarlet เหลือง8แถวเหลืองใหญ่8แถวเลยก็ว่าได้ก็เลยอยากให้ทุกคนผมมีเก็บไว้ตัวหนึ่งก็เลยซื้อมาฝากเพื่อนๆตัวหนึ่งอ่ะมาร่วมกิจกรรมกันเลยครับแชร์เพจออกไปแล้วอธิบายความในใจว่าเพจนี้ดียังไงทำไมคนอื่นต้องเข้ามาดูทำไมคนอื่นต้องเข้ามาติดตามทำไมคนอื่นต้องเข้ามาหาความรู้กับเพจนี้แล้ว capture หน้าจอที่แชร์ออกไปส่งมาที่ Line @mixoil mixed oil แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับหลังจากที่ผมออกมาจากวัดผมจะมาดูว่าท่านไหนถูกใจมากที่สุดลืมบอกไปนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่วันที่30ถึงวันที่13เนี่ยผมจะไปบวชที่ทางเหนือที่เชียงรายไม่ได้บนอะไรนะแค่รู้สึกว่าเราเลี้ยงนกแล้วกักขังสัตว์แล้ว เราอยากทำบุญให้เขาทำบุญใหญ่ประจำปีให้กับตัวเราสักปีละครั้งนะครับต่อไปนี้ปีละครั้งก็จะบวชก็เลยต้องบอกเพื่อนๆมาด้วยว่าใครที่ติดต่อผมเข้ามา inbox มาถามไลน์มาถามนู่นนี่มาถามแล้วผมไม่ได้ตอบไม่ต้องงอนนะผมไม่ได้หายไปไหนแค่ไปบวชแค่นั้นเอง ตามนี้เลยครับยังไงก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาคิดนกให้ได้นกนะครับคิดจะขออะไรเมียเมียก็ให้คิดถึงนกก็ขอให้ไข่มีเชื้อคิดถึงนกก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ไข่ปีละ3คอก4คอกและมีเชื้อทุกฟองเลยนะครับยังไงวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับโอเคบ๊ายบาย